ผัดเผ็ดกบพี่น้อง คั่วให้มันแห้งจักหน่อย มันสุกจักหน่อย บ่ได้ทอด บ่มักทอด คั่วมันสุกจักหน่อย อันนี้ก็ใส่ไอ้หยังกระชายบ่ กับพริกไทย พริกไทยสดนิดหน่อย ให้กบสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผัดเผ็ดกบเด้อจ้า มาเด้อจ้า ไผทันได้กินข้าวเที่ยงเด้อจ้า วันนี้ผัดเผ็ดกบนะจ้า ตัวบักเอก ใส่น้ำคลุกคลิกให้กบมันสุกก่อนเด้อพี่น้อง ย่านมันบ่สุก ย่านกบมันไม่สุก ใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อน บ่ได้ใส่พริกเยอะ ผัดเผ็ดกบนะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อ ผัดกะเพราก็สุกแล้ว ผัดกบก็ได้ คิดว่าสุกแล้วพี่น้อง ปรุง ใส่น้ำมันหอย ค่ะ มา ใส่ตามใจฉันเลยเด้อจ้า ต้องกำหนดกฎเกณฑ์มันดอก ใส่ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้า ใส่อันนี้ก่อน ใบหมาก อันนี้กูด น้ำตาลนิดนึง หอมเลยพี่น้อง หอมหอม น้ำตาลกระจ้วงใส่เลยเด้อพี่น้อง ตามใจฉันเลยเด้อ โอ้ หอมหอม มาเด้อ มาเด้อ ผัดเผ็ดกบ มื้อวานไปตลาด ซื้อกบมาสองตัว ซิมก่อนเด้อ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ใส่เกลือจักหน่อยก่อน ใส่เกลือ มาเค็มนิดนึงเด้อพี่น้อง ใส่กะเพรา ตามด้วยกะเพรา น้ำแห้งพอดี น้ำขลุกขลิก เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ สไตล์ยายบัวเด้ สไตล์มาดามหลีดเด้อพี่น้อง บ่ได้ตามสูตรตามแสก คนมักไปแล้วก็ใส่ มักอะไรก็ใส่อันนั้นเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินเอง แซ่บเอง กบก็บ่ได้สับให้มันละเอียดเด้ โอ้ย แซ่บ มามามา มากินนะพี่น้อง บัดนี้มากินกิน
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า โอ้ย
มาเด้อกินผัด
เสร็จแล้ว เต็ม
ผัดเผ็ดกบพี่น้อง
กับข้าวฮ้อน
ๆ โอ้ย อาเต้ อาเต้
บ่เห็นเพิ่น เออ กระเด็นเดี๋ยว
เอ้า
ไปนั่งเบิ่งอื่นเดี๋ยวว่าตักข้าว
ตักอันขากบให้มัน ผัดเผ็ดกบข้าวสวยร้อนๆ วันนี้
เอา
กินกบจ้าวันนี้ อ่ะ
มาเด้อ มาเด้อ บ่มีผัก ผักกะ
กินอะไร กินต้มกินกะ ตักเลย
มันเผ็ดแต่แพ้วอย่า
เผ็ด
เผ็ดปานหยังเลย
ข้าวก็ฮ้อนปานนี้ข้าวก็ตอนยัง ผักก็บ่มี
กินข้าวเช้า ข้าวเที่ยงเลยนี่
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวแลงรวมกันเลย
โอ้ยโอ้ย
เป็นไดดาวซิม เข้าท่าอยู่วะ
อร่อย
ปกติยังบ่ได้ชิมเลย
หล่นนะ หวาน กินไปกินมาเผ็ดนะ มันจะตกนะ
ไปตา ไปแข่งกับข้าวหมู่ได้อยู่บ่
รสชาติใช้ได้อยู่
อืม
อ้อ
โอเค
โอเค ใส่ได้ ใส่ไปล้างถ้วยแน่
ใส่ไปล้างถ้วยมันบ่ไป เอาน่องหน่อยฮะ กินข้าวเยอะๆ มันจั่งบ่เผ็ด เอาเนื้อให้
ให้เบอร์บักพริกนะ
บักพริกอะไร
ที่ตำนะ ดีมาก ต้องให้เผ็ด
เอา
จัดจ้าน เอาแซ่บ
เฮ้ย แซ่บไหมมา
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
ต้องหาผักแกล้มมันเผ็ด กินเผ็ดได้ลูกหัวโปกหมด
อย่ากินตับเด้อเจ้า ต้องกินเอง ตับ ผู้เฒ่าอย่ากิน สักหน่อยกินเอง
นั่งอยู่ซื่อๆ เด้แพรว ฉีกอยู่
เอาข้าวเปล่าให้มันนะ เอามือจับ อย่าเอาช้อนตักให้น้องนะ
อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
กินอะ
อะไรล่ะ อย่าลืม อย่าลืม
อย่าลืมไปเนาะ
พริกไทยอ่อนกับกระชายพร้อม
เข้าเครื่อง
ต้องให้เผ็ดๆ ผัดเผ็ดมันจั่งแซ่บ กะซั้นมัน ของเฮากบเฮาบ่ทอดเลย บ่มักทอด คันทอดมัน
แห้งโพด
มันแห้ง มันบ่เข้าอันเนื้อ มันบ่เข้าเครื่อง เอามาขั่วเอา ขั่วแล้วก็ผัด ขั่วให้มันสุกก่อน
เบาคักหลาย
คันเฮาทอดนะมันแห้ง มันกรอบ
เต็มถาด
กบสองตัว หอยตัวบักใหญ่ ผัดไปเลย
ผัดไปเลย
มันจะลกหนังมันออกอีกเด้กบไปเลย
เอ้า
เขาถลกให้แล้วแต่ว่าเขาจงไว้หมองหัวมันเด้
อืม
มันดึงหัวสั่น
ยายไม่รู้ว่าเป็นกบ
อืม
ดูเอาเบิดเนี่ยเลือกกินน้ำขานดิ
บอกกินหนังกบ
บ่
กินกบอยู่แต่ว่าเห็นหนังมันหักบ่ค่อยบันไดพี่น้องเอ้ย
เขา คนขายนั้นเอาไว้เป็นหลักฐานว่ากบ
ตักเยอะๆดาว ตอนยันมันบ่หมด ก็มันบ่อยู่จะแช่ตู้เย็นมาขึ้นมือใหม่นี่น่ะ
อัน น้ำมันมันก็ใส่
อ๋อยันมันบ่แซ่บ เพิ่มความแซ่บ เผ็ดนะ เขาก็ฮ้อน
เอาฮ้อน
ผัดกะเผ็ดโอ้ยเข้ากันจะนาย
แบบนี้แซ่บ
จัดจ้านดีพี่น้อง
อืม
สูตรอันมาดามเนี่ย บ่ได้แม่นสูตรภัตตาคารคือเขาเด้อสูตรมาดามเนี่ยใส่ หมวดซั่ว
อีโลงตรงเปง
อยากหยังใส่อันนั้นเด้อสูตรข่อย
อัน
กระดูกใส่ให้
เอาอยู่
เขาก็ ฮ้อน
จักอีหยังอันนี้ก็เอา เหนือมา
อยากให้ใช้กรุงเทพกินน้ำเด้อ
ทางลมพัดเอาเองแบบ โอ้ยมันคือเมื่อนตายเห็นลอกล่ออยู่อันนี้ บ่เอาเด้อ
ซับออกบ่เบิด
ยังเมื่อนตายอยู่
ซับออกเบิดเด้ เล็บเลิบมันซับออกเบิด ปากมันก็ซับออก หนังก็เอาออก ให้สารคามเขาไปเฮ็ดตากแห้ง
อืม
แล้วมาทอดโอ้ยข้าพเจ้ารับบ่ได้
บ่หนังกบมีอยู่นี่ก็มีขายหนังกบเออทอดน่ะ
ซุปเปอร์ชิป ที่เขาทอด
อืม
ข่อยบ่กินได้พี่น้องข่อยบ่กินนะเห็นกบเนี่ยกินอยู่แต่ทะลุหนังมันน่ะ
คนชอบคนบ่ชอบเนาะ
แต่ว่าคันหนังมันข่อยบ่เอาเด้อ บ้านเฮาน่ะอ่อมน่ะต้องเผา เตาถ่านเนาะเผาให้มันหอมๆ เผาไหม้หมดหนังมัน
เผาแล้วก็
มันล้าง
ล้างน้ำ
นั่นน่ะแซ่บ เผาจนบ่ต้องเห็นหนังมันน่ะ เพราะว่าเห็นหนังกบมันมีประวัติพี่น้อง มันมี <laughs> ประวัติเล่าขานเลย
บ่เอา
เสีย
ผู้เฒ่าตั๋ว คือผู้เฒ่าตั๋วเลยจำฝังใจ
กับนาริแหละ สองคน นาริก็บ่กินกบ กบเป็นปิง นาริว่าปิงเป็นกบ เถียงกันอยู่ไปกรุงเทพฯ หาก็เถียงกันได้แต่กับพญานาคกับอัน
ผู้หนึ่งว่าบ่แม่น ผู้หนึ่งว่าแม่น
แม่นแม่ใหญ่ว่า ก็เลยจำมาแต่แนวหน่อยพี่น้อง
ผู้เฒ่าตั๋ว
ก็ยังว่า เอ้า คันว่าปิงเป็นกบมันคือมีลูกฮวกอยู่วะ มันมาแต่ไสวะ
เป็นอย่างไรวะ คือ
ข้อสงสัยอยู่แต่น้อยๆ เฒ่าปานนี้ยังบ่ทันได้รู้อยู่พี่น้อง
คือผู้เฒ่าตั๋ว
นายๆ น่ะบ่กินเลย หมอบ่กินเลย
บ่กิน จับอยู่
บ่เชื่อบ่แม่ใหญ่บอกอยู่
จับอยู่ หาบ่กิน
มันมีประวัติเนาะ
เอ้า ใครได้ พ่อใหญ่บอกบ่ให้กิน ก็บ่กิน
อันนี้เขาตั๋วกินของแซ่บ จิกหน่อยมันจะหยัง
ตับกบแม่ใหญ่ก็ว่าอย่ากินเด้อ หน้าจะดำ หน้าดำคือตับกบ มาหาแล้วตับกบแซ่บคือหยังนี่
เขาไม่กินท่าบางอย่าง มาเด้อพี่น้อง โอ้ เทิงไห้เทิงฮ้องแล้วค่อย เผ็ด เต็มถาดหมูโกก ผัดเผ็ดกบพี่น้อง มักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง
แซ่บหลาย
เป็นกำลังใจให้เด้อ ตักสองจานแล้ว
สองจาน เป็นกำลังใจให้ช่องมาดามหลีดแหน่เด้อจ้า กับครอบครัวตัวป่วน
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
จ้า สวัสดี
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว